วันนี้เนี่ยนะฮะเอาบทความจากคุณดัชการาน่านะครับที่ชื่อว่า I finally ditched my smartphone addiction คืออย่างงี้ฮะอย่างที่เราทราบกันดีว่าทุกวันนี้เราเล่นโทรศัพท์เยอะ แล้วก็เราแยกไม่ค่อยออกด้วยว่ามันเพื่อความบันเทิงหรือเพื่อทำงานหรือเพื่อเสพข่าวหรือเพื่อจริงๆเสพข่าวเขานับอยู่ในหมวดความบันเทิงนะเสพข่าวเกินไปแล้วกันนะครับผู้เขียนเนี่ยเขาบอกว่าเขาแบบเขารู้สึกเขาไม่ไหวแล้วเขารู้สึกว่าแบบเขาแทบไม่ได้วางมือถือเลยหรือแบบวางน้อยมากๆอะไรเงี้ยนะฮะแล้วสมองเขารู้สึกเหนื่อยตลอดเวลาเขาบอกว่าวิธีการแบบหักดิบอ่ะมันไม่ work มันต้องค่อยๆมาหาเพราะว่าเอ่อสมาร์ทโฟนเนี่ยน่าจะเป็นของที่มนุษย์ติดมากที่สุดยิ่งกว่ายาเสพติดยิ่งกว่าอะไรก็ตามที่เคยมีมาในอดีตทุกวันนี้เราไม่สามารถออกจากบ้านโดยไม่มีโทรศัพท์ได้เราต้องกลับไปเอาโทรศัพท์ถ้าเราลืมมันไม่ใช่แค่ว่าเราไม่มีแอปจ่ายเงินแต่ว่าลึกๆแล้วในเชิงจิตวิทยาเนี่ยเราเราพึ่งพามันเยอะทีนี้เขาบอกว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยถ้าเกิดคุณจะทำเนี่ยนะฮะซึ่งจริงๆ episode เกี่ยวกับสมาร์ทโฟนเนี่ยเรามีเราจะมีเยอะมากเพราะว่าผมคิดว่าเราคงเลิกใช้มันไม่ได้แต่ว่าทำยังไงเราจะสามารถใช้มันอยู่ในกรอบที่เหมาะสมได้นะฮะอันแรกเขาบอกว่าคุณต้องหาก่อนว่าเวลาคุณไถโทรศัพท์ตอนกลางคืนก่อนนอนหรือว่าตอนไหนก็แล้วแต่ที่คุณไม่ได้ทำงานต้องมาถามว่าเรากำลังทำอะไรอยู่หรือถามคำถามว่า why I do this นะฉันทำอันนี้ทำไมนะครับหนึ่งแก้เหงาอันนี้ต้นเหตุสำคัญสำคัญสองเพื่อลดความวิตกกังวลหมายถึงว่าตอนนั้นเรากังวลอยู่ต้องการทำให้เหมือนกับดึงความสนใจของเราไปอะไรสักอย่างนะครับ สามคือไปเติมความว่างเปล่าในจิตใจสี่เราต้องการจะเปรียบเทียบเรากับคนอื่นไม่ว่าจะมุมดีกว่าหรือแย่กว่าก็ตามนะครับและห้าเรารู้สึกไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยอะไรบางอย่างเราไม่ชอบความรู้สึกนี้ เราก็เลยไปเล่นโทรศัพท์การเล่นโทรศัพท์มันเป็นเหมือนวิธีการทำให้สมองชานะฮะแต่ต้นต้นเหตุไม่หายไปไหนดังนั้นถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นลดการใช้โทรศัพท์ลงโดยเฉพาะในเวลาที่ไม่จำเป็นคุณต้องหาสาเหตุก่อนว่าทำไมคุณถึงไถมือถืออันที่สองเขาบอกว่าสถานที่การอยู่ของมันอ่ะคือหมายถึงว่าโทรศัพท์อยู่ที่ไหนอ่ะสำคัญมากโดยเฉพาะเวลาที่คุณไม่ได้จำเป็นจะต้องอยู่ใกล้ๆมันถ้าคุณสามารถเอามันไว้อีกห้องหนึ่งได้จะดีมากแรกๆคุณจะรู้สึกโหวงๆนิดหน่อยแต่ว่าพอสักพักหนึ่งคุณจะเริ่มชินนะฮะพออยู่อีกห้องหนึ่งมันก็จะช่วยไม่ให้คุณโดยเฉพาะเวลาคุณจะนอนหรืออะไรแบบนี้นะครับถ้าไม่ได้ก็อย่างน้อยเอาไปให้มันไกลที่สุดแล้วก็พยายามอย่านึกถึงมันต้องวางมือถือก่อนนอนหนึ่งชั่วโมงอันนี้มันเกี่ยวข้องกับคุณภาพการนอนอย่างแท้จริงนะครับอันนี้มี research มามากมายนะครับแล้วก็เขาบอกว่าให้ทำ clean up อย่างจริงจังบนโทรศัพท์มือถือนะฮะก็คือการไปเอาแอปเอิบอะไรที่คุณไม่ได้ใช้จริงๆอ่ะออกนะฮะเมื่อมันยุ่งน้อยลงเนี่ยแล้วคุณก็ต้องตั้งคำถามกับตัวเองจริงๆว่า ไอ้ที่มันมีอยู่เนี่ยมันจะมันจะต้องมีอยู่ตรงนั้นทั้งหมดหรือเปล่านะครับจนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังไม่ได้โหลด Twitter กลับมา ตอนนี้คือ X ใช่ไหมนั่นน่ะกลับมานะครับผมผมเปิดดูบ้างเวลาต้องดูนู่นนี่แต่ว่าไม่ได้เล่นไม่ได้ทวีตแล้วก็ไม่ได้โหลดอยู่ในมือถือถ้าจะเปิดดูเปิดดูจากเดสก์ท็อปที่สำคัญที่สุดฮะเขาบอกอันนี้สำคัญมากแล้วคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำคุณจะต้องบันทึกจำนวนชั่วโมงที่คุณใช้ในแต่ละวันลองดูครับคือพอเราเริ่มเห็นการบันทึกปุ๊บเนี่ยในมือถือมันจะบอกละเอียดเลยนะว่าเล่นอะไรทำอะไรบ้างนู่นนี่ใช่ไหมครับพอเราเริ่มเห็นจำนวนชั่วโมงจำนวนที่เราใช้เนี่ยบางทีไอ้ตัวเลขนี้แหละมันคล้ายๆกับเครื่องชั่งน้ำหนักอะนะฮะมันช่วยเตือนให้เราเหมือนกับว่าเฮ้ยมันเยอะเกินไปเปล่าบางทีเราถ้าเกิดว่าเราไม่ทำเนี่ยนะฮะเราอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราดูมือถือเยอะขนาดนี้ข้อต่อมาฮะคุณจะต้องหาคือพอมันว่างปุ๊บอะสมัยก่อนถ่ายมือถือใช่ไหมต้องหาวิธีการมาเอาเวลาว่างไปทำอย่างอื่นนะครับอ่านหนังสือเป็นของที่ดีที่สุดในความคิดเห็นของผมนะฮะหรือว่าออกไปเดินก็ได้แต่จริงๆมันมีอีกเยอะเลยนะเช่นจัดบ้านนะฮะหลายคนบอกว่าโหจัดบ้านมันจะเพลินยังไงจริงๆจัดบ้านก็เพลินดีเหมือนกันนะในหลายๆแง่มุมนะฮะนะฮะเล่นดนตรีอะไรแบบนี้นะครับแล้วข้อต่อไปเขาบอกว่าให้นึกถึงผลของการเล่นมือถือเยอะเกินไปอยู่เสมอๆนะครับคืออะไรคืออ่ะอย่างเล่นก่อนนอนเนี่ยคุณภาพการนอนไม่ดีเนี่ยโอเควันสองวันไม่เป็นไรแต่ว่าระยะยาวเนี่ยมันส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของคุณแน่นอนแล้วก็ให้กำหนดวันหนึ่งเป็น outdoor day weekend วันหนึ่งเป็น outdoor day ก็คือออกไปข้างนอกเลยนะฮะแล้วก็พยายามไม่ใช้โทรศัพท์ให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วสุดท้ายเขาบอกว่าถ้าไม่ไหวจริงๆคือรู้สึกว่า มันจะมี feel เนาะแบบฉันเหนื่อยมากฉันไม่ไหวแล้วฉันทำอะไรก็ไม่ไหวจะเล่นกีตาร์ก็ไม่ไหวอ่านหนังสือก็ไม่ไหวอยากไถมือถือไปเรื่อยๆเนี่ย เขาบอกว่าดูทีวีดีกว่า เป็นคำแนะนำที่แปลกมากจริงๆเพราะว่าถ้าเป็นในอดีตตอนสมัยก่อนตอนผมเด็กๆอ่ะ เราจะมีจำกัดชั่วโมงทีวีตอนนี้เราต้องจำกัดชั่วโมงแท็บเล็ตกับโทรศัพท์มือถือแต่ว่า ทีวีดีกว่าเพราะอย่างน้อยทีวีเนี่ย มันก็ไม่ไม่กระตุ้นโดพามีนคุณดุเดือดเท่ามือถือใช้คำนี้แล้วกันนะครับดูทีวีแบบดูแล้วก็ไม่ต้องจับโทรศัพท์ก็ยังดีกว่าที่จะ ใช้โทรศัพท์มือถือนะฮะ